โอเค ก็ขอกราบสวัสดียามดึกกันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นกก็จะมาอัปเดตนะครับในการหาเงินเข้า True Money Wallet มูลค่า สองร้อย บาทนะครับที่เราเนี่ยสามารถทำฟรีได้โดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมา สร้างซองแจก True Money Wallet ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับยอดในวันนี้ก็ มูลค่า สามสิบ บาทนะครับทุกคนคนได้รับ ยี่สิบห้า คนนะครับก็สร้างซองไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวจะ ลงลิงก์ซองกี่โมงนะครับก็ฟังคลิปนี้ให้จบนะครับย้ำนะว่าฟังคลิปนี้ให้จบนะครับคลิปไม่ยาวเนาะฟังแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดไปในแอปที่เราจะมาหาเงินเข้า True Money Wallet กันก่อนเลยดีกว่านะครับ โดยแอปที่จะมาอัปเดตการถอนเงินในวันนี้นะครับก็มีชื่อว่า Go Daily นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้สมาชิกใหม่นะครับสามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปได้ฟรีนะครับแอปนี้รองรับระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับหลังจากที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกรอกเบอร์เพื่อทำการถอนเงินมูลค่า หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบในแอปมาเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูวิธีการกรอกรหัสเชิญนะครับเพื่อรับเงินเริ่มต้นฟรีกันก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ฟังก์ชันที่สามตรงด้านล่างตรงนี้นะครับก็จิ้มไปเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่ต้องการถอนเงินเข้า True Money Wallet เลยนะครับก็สามารถมากรอกรหัสเชิญนะครับเพื่อรับเหรียญเริ่มต้นฟรีนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับให้เราเนี่ย ทำการเลื่อนลงมานะครับเราจะสังเกตเห็นตรงคำว่า กรอกรหัสเชิญตรงนี้นะครับก็ให้เราเนี่ย กด Go เข้าไปเลยนะครับจากนั้น รหัสเชิญของผมนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กรอกเนาะ ก็จะได้รับไปเลยนะครับ ห้าหมื่น คะแนนเนาะรหัสเชิญของผมนะครับก็จะเป็น S S G Y K สี่ นะครับ S S G Y K สี่ นะครับก็กดส่งไปได้เลยนะครับเราจะได้รับ ห้าหมื่น เหรียญนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการรับเงินหรือว่ารับเหรียญเริ่มต้นฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมาทำการถอนเงินนะครับมูลค่า หนึ่ง บาทเข้า True Money Wallet เนาะสำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับตรงนี้จะถอนได้ทันทีเลยนะครับก็เข้ามาที่ฟังก์ชันก่อนรองสุดท้ายอันนี้นะครับน่าจะเป็นหน้าภารกิจเนาะแล้วก็เข้ามาที่การถอนเงินด้านบนตรงนี้นะครับทุกคนกดจิ้มไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาเรียบร้อยนะทุกคนตรงนี้เนี่ยของผมมันเป็นยอดสิบ บาทแล้วนะครับแต่ว่าเริ่มต้นของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมียอดหนึ่ง บาทนะครับที่ไม่ต้องใช้คะแนนแรกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถกดถอนได้เลยนะครับก็ให้เราเนี่ยมาผูกในส่วนของเบอร์ True Money Wallet กรอกลงไปได้เลยนะจากนั้นก็ทำการกดยืนยันการถอนเงินด้านล่างตรงนี้นะครับ คราวนี้เงินตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราถอนไปแล้วนะครับก็รอไม่กี่นาทีเงินก็จะเข้า True Money Wallet ของเราเลยนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่จะหาเงินกับแอปนี้ต่อนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายอดต่อไปเนี่ยมันคือสิบ บาทนะครับแล้วก็มีสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพันเนาะตรงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับสำหรับยอดต่อมาที่เราจะถอนได้เลยนะครับก็จะเป็นยอดสิบ บาทตรงนี้นะทุกคนเราก็มาเก็บให้ครบ อยู่ที่ หนึ่งล้านเหรียญนะครับ ก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนเราเข้ามาทำภารกิจรายวันตรงนี้เนี่ยแป๊บเดียวก็สามารถถอนได้แล้วนะครับ ไม่กี่วันถอนได้แล้วนะครับ หรือว่าใครจะเก็บเพิ่มนะครับ เพื่อถอนยอด สองร้อย ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะคราวนี้หลังจากที่เราถอนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อาการหาเหรียญกันนะครับ ว่าเราจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็กดกลับออกมาเนาะ การหาเหรียญนะครับ เริ่มต้นเนาะในหน้านี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเนาะ สามสิบแปด ล้านเหรียญด้วยกันนะครับ จากนั้น สำหรับผู้ใช้งานใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีเหมือนกันเนาะเป็นการล็อกอินรับของรางวัลรายวันนะครับ ก็มีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่เจ็ดเลยนะครับ แล้วก็ มือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่สมัครเข้ามาใช้งานใหม่เนาะเขาก็จะมีภารกิจสำหรับผู้ใช้งานใหม่ด้วยนะครับ ตรงนั้นก็สามารถไปทำภารกิจเพื่อรับเหรียญเริ่มต้นได้เลยเนาะมันก็จะเป็นพวกการอ่านบทความอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ หรือว่าการดูวิดีโอนั่นเองนะครับ คราวนี้ พอเราทำภารกิจมือใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีภารกิจรายวันเนาะตรงนี้ก็ จะ request ใหม่ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการดูวิดีโอเนาะรับ หนึ่งถึงสองหมื่น เหรียญนะครับ แล้วก็มีการอ่านแจ้งเตือน อ่านข่าวจากการแจ้งเตือนนะครับ จะมีหนึ่งครั้งกับสามครั้ง การแจ้งเตือนตรงนี้ก็คือแบบเวลาที่เราออกจากแอปไปแล้วนะครับ แล้วแอปนะครับมีการแจ้งเตือนข่าวมาในแอปเนาะเราก็สามารถเข้ากดจากตรงนั้นเนี่ยมาได้เลยนะครับ มันก็จะเด้งมาในแอปเพื่อ อ่านอ่านข่าวให้เราหรือว่าเปิดให้เราอ่านข่าวประมาณนี้เนาะแล้วก็จะได้รับภารกิจตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะได้รับ สามถึงแปดพัน เหรียญด้วยกันเนาะสามครั้งก็ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ แล้วก็มีการอ่านหนึ่งบทความนะครับ อันนี้ก็ได้ สามถึงแปดพัน นะครับ แชร์ไปยังไลน์ก็ สามถึงแปดพัน นะครับ อันนี้ อ่ามันจะรีมันจะรีใหม่ทุกวันเลย แล้วก็สามารถมาทำใหม่ได้ทุกวันนะครับ และก็ภารกิจรายวันตรงนี้แหละ จะช่วยให้เราเนี่ยครับถอนเงินได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ได้ยากเนาะเพียงแต่เราเนี่ยต้องเข้ามาทำเรื่อยๆทำทุกวันนะครับ มันถึงจะได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ถอนยอดอ่าสามร้อยตรงนี้ให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้มันครบห้าร้อยแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปอ่าอัปเดตการถอนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับลิงก์ซอง True Money Wallet ในวันนี้นะครับ ผมก็จะวางลิงก์ซองหลังลงคลิปไปแล้ว สิบห้า นาทีเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าวิธีการรับลิงก์ซองหรือว่ากดรับลิงก์หรือว่าวิธีการกดรับเงินจากลิงก์ที่ผมแปะให้ใต้คลิปเนี่ยมันจะมีวิธีการรับเงินอย่างไรนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยรับนะครับผมโอเค ต่อมานะสำหรับวิธีการรับซอง True Money Wallet นะครับ ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ย รับชมคลิปนี้นะครับ ลิงก์ซองเนาะจะอยู่ในคลิปนะครับ ใต้คลิปเนาะเดี๋ยวยกเป็นตัวอย่างคลิปล่าสุดละกันนะครับ ที่ลงไปนะครับ ก็เวลาจะดูลิงก์ซองนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดมาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนลงมานะทุกคน มันจะมีลิงก์ซองอยู่นะครับ แต่ว่า หลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปเนาะอย่างคลิปนี้ผมจะวางลิงก์ซองหลังจาก สิบห้า นาทีที่ลงคลิปไปนะครับ ก็แปลว่าถ้าเกิดผมลงคลิปนี้ตอนสี่ทุ่มนะครับ ตอนสี่ทุ่มสิบห้าผมถึงจะมาแปะลิงก์ซองให้กับทุกคนนะครับ ผมก็จะเอามาแปะไว้ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ยกตัวอย่างเนาะจากคลิปที่ อ่าผมเคยแจกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะอ่ะคลิปนี้แล้วกันนะครับ นี่คลิปนี้นะครับ สมมติว่าเรากดลงมานะ หลังจาก สิบห้า นาทีไปแล้วนะครับ มันจะมีลิงก์ซอง True Money Wallet อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เรากดจากลิงก์ตรงนี้นี่แหละเข้ามาเลยนะครับ แต่ว่าต้องรีบหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยก็กดเข้ามาเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เรากดมาแล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการ อ่ากรอกเบอร์นะครับ เข้าไปเลยนะครับอ่าอย่างนี้ผมสมมุติว่าผมวางเบอร์ไปแล้วนะ ผมกรอกเบอร์ตัวเองไปละ เขาก็จะมีในส่วนของอ่าซองมาให้เราเลือกแบบนี้นะครับ แล้วก็กดจิ้มเลือกซองได้เลยนะครับ ทุกคน ก็มาดูนะว่าจะได้กี่บาทนะครับอ่ะอย่างอันนี้ได้ หนึ่ง บาทด้วยกันนะ วิธีรับซองจาก True Money Wallet ที่ผมแจกก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะโชคดีได้รับเงินจากผมนะ อาจจะเป็นยอดเล็กๆไม่ได้เยอะนะครับ แต่จะมาแจกให้เพื่อนๆแทบทุกวันเลยละกัน วันนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง Richteam ไว้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาผมมีการแจกซอง True Money เพื่อนๆจะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรก วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ